ยิ่งเรากินเร็วๆนะครับ เราจะยิ่งหิวเร็วมากขึ้นแล้วก็อ้วนด้วยนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรมาดูกันครับ เวลาที่เรากินอาหารเร็วๆนะครับ เราจะกินได้มาก แล้วอาหารเนี่ยมันจะผ่านการเคี้ยวน้อยนะครับ อาหารที่ผ่านการเคี้ยวน้อยเนี่ยพอลงไปถึงกระเพาะอาหารเนี่ย มันจะมีปริมาณพื้นผิวสัมผัสที่จะสัมผัสกับน้ำย่อยเนี่ยน้อยทำให้กระบวนการย่อยเนี่ยต้องใช้เวลานาน แล้วพอเรากินได้มากด้วย ย่อยก็นานด้วย ปริมาณ ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยกว่าจะผ่านการย่อยแล้วก็ดูดซึมเนี่ยจะใช้เวลานานมากครับ นานมากกว่า 20 นาที สมองเราเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าอิ่มเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องมีระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยอย่างน้อย 20 นาทีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเริ่มรู้สึกว่าอิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเรากินอาหารเร็วมากเร็วกว่า 20 นาที เราจะกินได้เยอะๆๆๆจนกว่าจะรู้สึกอิ่มนะครับทำให้เรากินมาก แล้วก็ทำให้อ้วนได้ในอนาคตนะครับ และเมื่อร่างกายเรามีปริมาณอาหารเข้าไปในปริมาณมากๆ ร่างกายก็จะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการย่อยกระบวนการเมตาบอลิซึมที่มากขึ้นที่เร็วขึ้นนะครับทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยสูงมากขึ้น แล้วทำให้ร่างกายเราหิวเร็วขึ้นด้วยนะครับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่กระตุ้นให้เราหิวเนี่ยก็จะทำงานมากขึ้นไปด้วยนะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเรากินเร็วๆกินมากๆแล้วเราจึงหิวเร็วขึ้น แล้วก็เราทำให้กินได้ปริมาณที่มากขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารใหม่นะครับ โดยการกินอาหารช้าๆนะครับ เคี้ยวให้นานที่สุดนะครับ เพื่อให้น้ำย่อยในปากเราเนี่ยเคลือบโมเลกุลของอาหารให้ได้เล็กที่สุด ให้เคลือบพื้นผิวสัมผัสให้ได้มากที่สุด ทั้งในปากเราทั้งในกระเพาะอาหารเราด้วยนะครับ มันจะได้ผ่านกระบวนการย่อยได้นานขึ้น ระดับการดูดซึมเข้าไปก็จะค่อยๆดูดซึมเข้าไประดับน้ำตาลในกระแสเลือดจะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนานขึ้น นะครับ และร่างกายเราสามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด กระบวนการเมตาบอลิซึมก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้เร่งกระบวนการให้เราหิวเร็วมากขึ้นนะครับ สรุปก็คือถ้าใครอยากผอมก็ต้องเคี้ยวอาหารช้าๆ เคี้ยวนานๆ กินช้าๆนะครับ เพื่อให้เราหิวได้ช้าลงด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนนะครับ ถ้าใครมีคำถามเรื่องสุขภาพทั้งหญิงและชาย หรือคำถามอะไรก็ได้ที่อยากทราบก็ทิ้งคำถามไว้ แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอย้งครับ